โอเค สวัสดีครับ พบกันอีกเช่นเคยนะฮะ กับช่องสร้างรายได้จากเกมนะฮะ คลิปที่แล้วนะฮะ ผมได้ทำการรีวิว ได้ทำการเล่นเขาเรียกว่าลงโซนศูนย์นะฮะ ใน คลิปคาสิโนที่แล้วแล้วนะฮะ ก็วันนี้มีหลายๆท่านนะฮะ อยากให้ผมลงโซนตรงข้ามศูนย์และโซนข้างศูนย์บ้างนะฮะ จะเป็นยังไงนะฮะ วิธีการเดินเงินจะเป็นยังไง โอเค มารับชมพร้อมๆกันเลยนะฮะ เว็บที่ผมจะลงทุนในวันนี้นะฮะ ก็คือ HL8 นะฮะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่อยากได้ลิงก์สมัครนะฮะ ก็เข้ามาสอบถามในไลน์ได้นะฮะ ผมจะไม่ให้ทางหน้าเว็บนะฮะ เพราะว่า ผมตั้งกฎไว้อยู่ข้อหนึ่งก็คือผมไม่ใช่เอเย่นนะฮะ ผมไม่มีส่วนได้ส่วนเสียกับเว็บคาสิโนใดๆทั้งสิ้นนะฮะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆอยากได้นะฮะ เว็บที่การลงทุนที่มั่นคงที่ผมเล่นมาเป็นประจำนะฮะ ก็สามารถขอเข้ามาในไลน์ได้นะฮะ เดี๋ยวผมจะส่งลิงก์ให้นะฮะ ก็โอเค มาเริ่มกันเลยนะฮะ กดเข้าที่สล็อตนี้นะฮะ แล้วก็กดเข้าที่ ISB ตรงนี้นะฮะ แล้วก็เลื่อนลงมานะฮะ มาหารูเล็ตนะฮะ เล่นได้ทั้งคอมพิวเตอร์แล้วก็มือถือนะฮะ ก็โอเค เล่นเลยตรงนี้นะฮะ โอเค พอมาเข้ามาหน้าการเดิมพันแล้วนะฮะ ก็ นี่นะฮะ เดี๋ยวผมจะลงตาละบาทให้เพื่อนๆดูก่อนนะฮะ เพราะว่าการเล่นรูเล็ตในโต๊ะเกมเนี่ยสามารถลงตาละบาทได้นะฮะ ก็เพื่อนๆอาจจะนำไปเล่นจริงก็ได้นะฮะ หรือว่าดูให้เข้าใจก่อนว่าวิธีการเดินเงินวิธีการได้กำไรจะเป็นยังไงนะฮะ โอเค มาดูพร้อมๆกันเลยนะฮะ โอเค ผมจะลงตาละบาทนะฮะ เริ่มเลยนะฮะ ตอนนี้ผมมีทุน 1,854 บาทนะฮะ เดี๋ยวมาสรุปท้ายคลิปด้วยกันนะฮะว่า เราจะได้กำไรกี่บาท เราใส่ตาละบาทนะฮะ ก่อนเริ่มเกมต้องอธิบายก่อนนะฮะ รูเล็ตแบบโต๊ะเกมนะฮะ เราสามารถใครที่ยังเล่นไม่คล่องนะฮะ ก็สามารถที่จะเล่นในโต๊ะเกมได้นะ เพราะว่าข้อดีของมันก็คือไม่มีเวลามากำหนดเรานะฮะ แล้วก็สามารถลงชิปเองแล้วก็หมุนเองนะฮะ โอเค เริ่มเลยนะฮะ ลงตัวละบาทนะฮะ เห็นไหมฮะ ผมกดที่ Offset ตรงนี้นะฮะ แล้วก็ที่ 3 ตรงนี้นะฮะ ลง 1 บาท 1 บาทนะฮะ เราจะใช้ทุนรวมนะฮะ แล้วก็กดหมุนเลยนะฮะ เราจะใช้ทุนรวม 11 บาทนะฮะ เห็นตรงนี้ไหมฮะ เดิมพัน 11 บาทนะฮะ กดหมุนเลยนะฮะ โอเค ทางคาสิโนก็จะจัดแจงชิปให้ทั้งหมดเองนะฮะ โอเค มาดูครับ 31 นะฮะ ก็ได้มาเลย 31 ก็เป็นตัวนี้นะฮะ เห็นไหมฮะ ได้กำไรแล้วนะฮะ ก็ได้ เมื่อกี้เราลงไป 11 บาทใช่ไหมฮะ ได้กำไรมาทั้งหมด 18 บาท นั่นเท่ากับว่าเราลงตาละบาทเท่านั้นนะฮะ เราจะได้กำไรถึง 7 บาทนะฮะ อันนี้ลงชิปละ 1 บาทเท่านั้นนะฮะ ถ้าเพื่อนๆลงชิปละ10 บาท 20 บาท อันนี้แล้วแต่เพื่อนๆไปคำนวณเองเลยนะฮะ โอเค ก็ทำเหมือนเดิมนะฮะ นี่นะฮะ ออฟเฟสแล้วก็ที่ 3 นี่นะฮะ ก็คือโซนข้างศูนย์นะฮะ แล้วก็โซนตรงข้ามศูนย์นะฮะ แล้วก็กดหมุนนะฮะ ก็ถือว่า ใส่ตัวละบาทได้นะฮะแล้วก็สามารถที่จะ ทดลองสูตรของเราได้ด้วยนะฮะว่าสูตรของเราอ่ะสามารถใช้ได้จริงหรือไม่นะฮะ ครั้งนี้เราจะแพ้นะฮะเพราะว่าลงที่25นะฮะ25จะเป็นโซน25จะอยู่ในโซน0นะฮะตัวสุดท้ายพอดีนะฮะต้องขออภัยด้วยนะฮะวิธีแก้เกมนะฮะ เราจะทบคูณ3นะฮะเพื่อนๆอย่าทบคูณ2นะฮะถ้าเพื่อนๆทบคูณ2แล้วเพื่อนๆชนะในเกมนั้นก็จะ เสียกำไรในเกมนั้นทันทีนะฮะให้เพื่อนๆทบคูณ3ก็คือเมื่อกี้เราใส่1บาทใช่ไหมฮะครั้งนี้เราจะใส่ที่3บาทก็คือ1 2 3แล้วก็1 2 3นะฮะแล้วก็กดหมุนนะฮะครั้งนี้จะลงที่33บาทนะฮะ เราจะคูณ3ไปเรื่อยๆนะฮะจนกว่าเราจะชนะนะฮะครั้งนี้ลงที่20นะฮะ20สีดำนะฮะก็ถือว่าชนะแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะฮะก็ได้กำไรตามเคยนะฮะ ยิ่งเดินไม้ไกลยิ่งได้กำไรเยอะนะฮะชนะไม้แรกได้กำไรแค่7บาทถ้าเพื่อนๆไปชนะไม้2ไม้3ไม้4เนี่ยเพื่อนๆจะได้กำไรมากกว่า7บาทนะแล้วแต่เพื่อนๆจะลงกี่บาทด้วยนะฮะโอเคเดี๋ยวผมจะลงอีกแค่1ครั้งนะฮะ ก็กด1บาทนะฮะ สักครู่นะฮะ ต้องล้างก่อน กด1บาทนะฮะ ยืนยัน นะฮะ ดูนะครับ ถึงเราจะแพ้นะฮะเราก็เรียบร้อยนะฮะโอกาสที่จะชนะเนี่ยสูงมากกว่าโซนศูนย์นะฮะเพราะว่า ตัวเลขอ่ะจะ เยอะกว่านะฮะ เยอะกว่าโซนศูนย์ แล้วก็แต่ข้อเสียของมันก็คือ วิธีการทบเกมนะฮะวิธีการทบเกมเพื่อนๆต้องทบคูณ3นะฮะเพื่อนๆจะเล่นแบบนี้ก็ได้นะฮะเล่นตัวละบาทก็ได้นะฮะก็ได้เงินเหมือนกันนะฮะตอนนี้ผมได้กำไรมาเท่าไหร่ละ 1,877 บาทเอาทุนมาทั้งหมด 1,854 บาทนะฮะนั่นเท่ากับว่าเนี่ย ผมลงทุนแป๊บเดียวนะฮะ อันนี้พูดไปด้วยอธิบายไปด้วยแล้วก็ลงทุนไปด้วยนะฮะได้กำไรมาเกือบ20กว่าบาทใช่ไหมฮะแป๊บเดียวฮะถ้าเราตั้งใจเล่นจริงๆนะฮะวันหนึ่งเอาสัก100 200แบบไม่น่าเกลียดนะฮะก็ถือว่าโอเคเลยนะฮะเทคนิคนี้นะฮะ ลองไปลงทุนดูนะฮะก็ คำนวณทุนของเพื่อนๆให้ดีนะฮะก็ถ้าเพื่อนๆท่านใดที่อยากได้เว็บนี้นะฮะลิงก์สมัครก็ทักเข้ามาใน LINE นะฮะเดี๋ยวผมจะให้ทาง LINE นะฮะโอเคเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะฮะว่าผมจะเอาเทคนิคไหนมานำเสนอเจอกันคลิปหน้าขอบคุณครับ